คุณชิชิอยู่ใน map Tower X ครับมา แต่ไม่ได้ไม่เล่นนานหนึ่งเดือนแล้ว <laughs> โอเค วันนี้มือมาเรียบร้อยแล้วนะ ผมทำไปเรียบร้อยเป็นเดือนแล้ว ต่อไปผมจะมาสอน มือเริ่มเก่งแล้วคือมือเก่งครับ โอเค เราจะมารีวิวตัวมือเก่งตัวที่แปดกันนะครับ คือ Black Power ครับหรือว่าเรือแหละครับมา ด่านเรือนี้ให้แนะนำนะ ไปเล่นด่านที่มีน้ำนะครับ อันนี้คือหมวดทางครับ ผมฟาร์มบอกแล้วผมฟาร์มไว้มือใหม่แล้วครับ ถึงเวลสามสิบโอเค รอด่าน drop มันก่อน โอเค นั้นก็ขอตัดไปช่วงหาด่านมีเรือกันนะครับ ไปเลย โอเคครับ เข้า map มาแล้วครับ ใน tdx เหมือนเดิมครับ เลิกน้ำมอนเลยครับ โอเค โอเคครับแบงค์โอเวอร์นั้น ราคาค่าวันนั้นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ โอเค ต้องเกมครับ แต่ค่าถ้าจะซื้อจริงๆก็น่าจะน่าจะสองพันสามเนี่ย <laughs> เริ่มไปแล้วไม่เล่นนานโอเคครับ เล่นดันน้ำมอน ซอมบี้เลือดเลือดเลือดให้สิบสองโอเค เหมือนเดิมครับตัวต้นเกมมีที่มีไหมก็มีครับตทหารโอเค ขอ skip ไปก่อน โอเคครับวางเลยครับ เอาวางตังค์ไม่พอ <gasps> โอ้ my god เพื่อปล่อยมันไปครับบานไม่แตกง่ายหรอกให้เรือสามร้อย พี โอเคครับ มาครับรอแบ็คเวอร์ครับ โอเคครับแบ็คเวอร์ครับ เข้าเข้าเจ็ดร้อย นานาเมจนาเมจสาม cooldown สี่จุดศูนย์และอายะยี่สิบ พี ดี เจ็ดครับเจ็ดห้า เป็นตัวต้องเกมครับถึง wave สองหรือ wave สามก็ได้ครับ โอเค เอาไปแล้วห้าร้อยห้าร้อยเพิ่มให้ damage ครับ มาเพิ่ม damage เฉยเพิ่ม damage โอเคครับ เอาห้าร้อยเพิ่ม damage ให้ขั้นแรก บอกครับฐานไม่ได้แตกง่ายหรอก โอเคครับ และขั้นหกแล้วนั้นเป็นขั้นลด cooldown ครับ จากสี่สิบก็เป็นสี่สิบห้าจาก จากอายะยี่สิบสองก็เป็นยี่สิบเจ็ดครับมา ตัวนี้มีความสามารถคือตัวต้นเกมนะครับ เป็นตัวที่เป็น เป็นบังเกอร์หรือเป็นเป็นบังเกอร์ทางน้ำครับโอเค ทางน้ำมันจะคือส่วนใหญ่ต้องหาด่านที่มีน้ำครับเพราะด่านนี้ น้ำมันน้อย กลางๆไม่ได้เยอะมากโอเค ครับไปครับโอเคครับอันนี้ค่ายทหารนะครับผมเอาไว้รีวิวที่หลังก็ได้เดี๋ยวผม รีวิวต่อกันแหละครับโอเค เราเงินสแป๊บเพราะเพราะว่าน้ำน้ำเม็ดห้าพอไม้ส่วนตัวนะก็ลังกลางๆครับไม่ได้มันก็ไม่ได้โหดมากโอเค skip ไป up ไปเลยครับหนึ่งพันครับ น้ำไม่แปด อายะสามสิบสามคือมันบวก up stat ครับ tdx กันจะไม่เหมือน tower มันไม่เหมือนแบบอื่นครับเพราะว่ามันเล่นสองสายครับคือสองสายนะที่ผมสอนไปแล้วมือใหม่โอเคมือกลางๆน่าจะมือเก่งน่าน่าจะจำได้โอเค up ไปครับก็เก้าร้อยห้าสิบลบ cooldown ครับ เป็นศูนย์จุดยี่สิบห้า โอเคครับ และคือเรือนั้นจะมีสองสาย สายแรกคือสายยิงไกลครับ สายโจมตี splash แล้วก็สายที่สองคือสายเผาครับ คือสายแบบ เผาโนนิตครับ โอเคพูดให้ฟัง เราเงิน splash ครับเพราะสายนี้มันแพงหน่อย และใคร แล้วฟาร์มเอาไว้ที่หลังอะเดี๋ยวผมวางฟาร์มก่อนครับ แล้วเอฟาร์มผมจะฟาร์มคลิปสั้นหน่อยนะ มันง่ายเกิน โอเค skip ไป โอเคครับค่าค่าอาร์มนั้นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบครับ ก็กลางๆครับ มันไม่ได้แพงมาก โอเคครับ รอแป๊บครับ โอเค เรียบร้อยครับโจมตีแบบโจมตีแบบ splash ครับ splash คืออย่างนี้ครับ splash โจมตีแบบ splash โอเคครับ splash เนี่ยเป็นเรือที่แบบตัวต้นเกมคนก็มีกันครับต้นเรือต้นเกมครับ โอเคขอวางฟาร์มแป๊บครับ สักครู่ครับ โอเค แบบเนี่ยครับ ฟาร์มในทีเอนั้นวันได้สิบตัวครับ แต่ถ้าเป็นฟาร์มใน Tower Tower Center นั้นวันได้แค่สองตัวครับ และไม่ข้อเสียหนาก็คือมองล่องหนมาเจอครับ โอเค โอเคครับพวกในทางก็คือพวกตระกูลเรือนั้นมองล่องหนไม่เป็นนะครับไอ แบบผมก็คือมองตัวล่องหนไม่เป็นคือ ไม่ไม่มีการตกความล่องหนครับ โอเคก็เสียมันก็หนักหน่อยครับ ถ้ามันมีตัวล่องหนอยู่ โอเค และไปจบที่ splash ครับโอ้ฐานนิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับ อย่าไปกลัวครับ สมัยเด็กเด็กมือใหม่น่าจะกลัว แต่มือโปรเขาไม่กลัวกันหรอกครับ โอเค มาปรับให้เป็นตีหลังก่อนเลยครับโจมตีแบบ splash ครับมันเคลียร์ไวครับโอเค ด่านน้ำมันนั้นจะไม่ได้ง่ายกับนับเกม tdx มันเป็นต้องเกมใช้สมองเยอะด้วยโอเค และเกมนี้เล่นเล่นแบบไม่ได้ยากครับ ไม่ได้ง่ายด้วย มันแบบยากเลยครับโอเค เรียบร้อยโจมตีกายนะครับอ่ะอายสิบแปลว่ากายแล้วโอเค รอไปครับ โอเคครับอัพไปแล้วครับห้าพันแปดร้อยห้าสิบครับบวก damage สิบเจ็ดอายะสี่สิบสี่ครับมา เป็นเรือที่โจมตีกลางๆครับมันมันก็มันไม่ได้แรงมากโอเค ทีนี้เป็นเกมแบบเน้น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 แบบ ว่ามันความยากคือ damage นะครับ โอเคครับ โอเคขั้นสุดท้ายนั้นค่าอาร์มนั้นราคาสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับแพงครับโอเค น้ำเมจนั้นจากสิบเจ็ดเป็นยี่สิบสองอายาคูดาวเลยอีกยี่สิบครับแต่ก็อายากายที่สุดคือโคโคสิบสองครับได้มีความสามารถคือโจมตี missile ครับ missile super ครับโอเค missile แบบปิดจิ๋วครับโอเค และคือมันกว่าจะ late game ได้ขออาฟาร์มก่อนครับ โอเค โอเคครับเรามาพูดถึงไบโมเวอร์ตัวสายล่างกันนะครับ ฟังดีด้วยครับถ้าตัวลงสุดโอเค สายล่างนั้นจะมีน้ำน้ำเมตสี่เนาะน้ำเมตเก้าครับแล้วก็ความสามารถคือติดเผามหานะครับแล้วก็เตะทะลุครับโอเคแล้วก็เหมือนดับคูดาว ก็เหมือนกับคือยี่สิบปีแหละแล้วก็อายาสั้นเราก็อัพไปเลยครับ คือจะเป็นเรือเผาครับโอเค มันเป็นเรือเผาที่มันสนใจเกาะครับ เนี่ยเนี่ยมันสนใจเกาะคือข้อเสียพวกตัวพวกปืนพวกสเปซตัวปืนระเบิดอ่ะมันจะแพ้ทั้งซอมบี้ระเบิดครับโอเค ค่าอาร์นั้นหนึ่งพันครับ โอเคค่าอาร์หนึ่งหมื่นครับโอเคน้ำมันเป็นยี่สิบสี่เผาเปอร์เซ็นต์นั้นสิบสองแล้วก็คูลดาวยี่สิบครับอายะอายะที่สามเหมือนเดิมแต่พีเอสหนึ่งร้อยยี่สิบครับโอเค โอเคครับเป็นตัวที่อัพขั้นนี้ก็เป็นติดเผาไม้ครับมันก็พวกซอมบี้เดินมามันก็เจ็บปวดครับโอเคเรียบร้อย บอกให้ว่าสายเรือนั้นจะเล่นยากไหมส่วนตัวนะก็ค่อนข้างไม่ได้ยาก ถ้าเล่นยากจริงๆก็ต้องหาด่านที่มีน้ำนะครับโอเค แล้วมีข้อเสียของเรือคือ โอเคครับเดี๋ยวผมพูดอัพเต็มก่อน ใช้ตังค์สักครู่ครับใช้เวลาแพงมากเลย โอเคครับขอเร่งเลยครับ โอเคอัพไปเลยครับน้ำเมจยี่สิบสองครับเหมือนเดิมครับแต่คือเพิ่มความสามารถคือเพิ่ม missile ครับตรงล่างครับ missile ก็เป็นแบบนี้ครับเรือแบบนี้ครับโอเค ยิงยิงยิง missile จิ๋วระเบิดครับโอเคแล้วก็คือ มาพูดถึงขั้นข้างบนกันนะครับขั้นบนนั้นมีข้อดีก็คือยิงไกลครับแล้วก็ยิงไปสเปคครับระเบิดแล้วก็คูลดาวไว้ครับและข้อเสียมันก็คือ ข้อเสียน่าจะเยอะหน่อยก็คือข้อเสียหนักมากที่สุดคือ ตัวล่องหนล่องหนไม่ได้ครับแต่ไม่มีกระจอกกอดด้วย คือมันเป็นจะเป็นระเบิดแต่ซอมบี้จะมีแต่พวกระเบิดครับโอเค โอเคครับบอลมาแล้ว แน่นอนว่าด่านน้ำมอนน่าจะยากหน่อยเพราะว่า เรือนั้นเรือเท่าไหร่อีกทีเท่าไหร่ครับโอเคตกใจ โอเคครับเรียบร้อย คือโจมตีแบบ splash ครับแบบ missile ครับแล้วก็เป็นตัวที่ถ้าอัพก็น่าจะ กลางๆครับมันไม่ได้แพงมาก เพราะเสียอย่างเดียวคือตัวต้องหอนไม่ได้ คือยิงไกลได้ครับแต่น้ำเมกก็ยี่สิบสองเขาให้กลางๆมาก็ไม่ก็มันไม่ได้แรงครับโอเคอะแล้วถ้าพูดถึงด้านล่างครับ ข้างเรือข้างล่างของสายแบ็คโฮเวอร์เรือครับโอเค สายล่างนั้นมีข้อดีก็คือโจมตีแบบเผาครับแบบไม่สนใจเกาะครับเช่นเกาะกันระเบิดหรือการอะไรแต่ข้อเสียคือมันก็ไม่จะเกาะแหละครับแต่พวกซอมบี้ไฟมันมีเยอะป่ะครับเยอะอยู่ โอเคมีเยอะอยู่แล้วก็ข้อเสียคือไม่ตดล่องหนครับ ผมสิครับว่าพี่ทำไมมันไม่ตกล่องหนครับคือไอไอคู่ที่ซอมบี้ล่องหนนั้น สำคัญไหมครับและทีเอคือสำคัญครับทีเอมันต้องมีตัวล่องหนด้วยถ้าไม่มีจะลำบากหน่อย โอเคครับเริ่มตึงแล้ว คือ ค่าก็แพงหน่อยครับ โอเคมาดูขั้นอัพกันครับ โอเค ห้าห้าพันสองร้อยห้าสิบครับแล้วก็หนึ่งหมื่นครับแล้วก็สามหมื่นห้าพันครับโอ้โหแพงครับ แต่แพงกว่าครับแต่ดีกว่าครับคือมันละลายพวกตัว ตัวธรรมดาได้ครับมาเรียบร้อยบอสมา โอเคครับสาย โอเคครับเรียบร้อยเนี่ยบอสมาแล้ว คุณต้องดูเรือตัวเองด้วยนะครับถ้าเรือบ้านพังขึ้นมาซวยนะครับ นะครับ และเป็นตัวที่ยิงไกลคือมีสายบอลครับยิงไกล โอเค ละลายบอลเป็นน้ำได้ครับตีไวครับบอกแล้ว โอเคครับชิวชิวชิวครับบอกแล้ว มันจะตึงหน่อยครับบอสแบบแม็กทันครับแม็กทันลืมชื่อแล้ววะไม่ได้เล่นนานโอเค เนี่ย เนี่ยยิงไกลครับเนี่ยตัวยิงไกลแต่ข้อเสียของเรือไฟคือระยะสั้นครับ โอเคเรียบร้อยครับบอสล่วง ตัดสรุปไปเลยครับ โอเคครับตัดสรุปเรื่องแบ็คโฮเวอร์ครับตัวเรือครับมาพูดให้ฟัง ตัวเรือนี้ค่าน่าจะค่าทองเท่าไหร่ไม่รู้ผมก็น่าจะทิ้งรูปไปครับ โอเคครับเรือนี้เป็นตัวต้นเกมครับต้องเล่นด่านน้ำนะครับมีข้อเสียอย่างเดียวคือต้องเล่นด่านน้ำครับถ้าเล่นด่านบนบนบกไม่มีน้ำก็เล่นยากครับโอเค และไม่ข้อเสียนะคือไม่ได้มันไม่ตัวไม่ได้ตัวต้องหนนะครับโอเค เพราะตัวต้องหนนั้นมันซอมบี้นั้นน่ากลัวมากครับฐานแตกได้ครับโอเคก็ขอฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยครับแล้วก็สวัสดีครับ